สวัสดีครับอ่ามาแล้วครับผมตามสัญญา <laughs> สัญญาเองนะครับไม่ได้สัญญาครับลูกค้านะก็ว่าคิดว่าจะเอา sniper รุ่นท็อปของปืนระบบปืนเจลมานะครับนี่จะเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับอ่าก็ <coughs> ดูก่อนว่าในกล่องมีอะไรบ้างอ่าที่แน่ๆต้องมีลูกกระสุนแถมให้นะครับมีคู่มือให้ตัวนี้จะเป็นรุ่นของ เอ ดับเบิลยู เอ็ม นะครับอ่า sniper สวยงามมากนะนี่พับนี่ได้เลยครับเป็นงานดีนะครับ แล้วก็มีแบตเตอรี่ จะเป็นแม็กแม็กไฟฟ้านะครับผมตัวนี้มีที่สายชาร์จให้ มีประแจให้อ่านะฮะมันก็อยู่ในถุงในกล่องนะ เอาไว้ขันเนาะเวลาเราประกอบนะฮะตอนส่งไปให้ลูกค้านะฮะก็ต้องถอดหมดนะฮะ ประกอบไม่ยากครับตามคู่มือได้นะฮะ แล้วก็มีอะไรอีกมีแม็กแหมแม็กปั่น นะครับแม็กเดี๋ยวลองทดสอบยิงดูเนาะอันนี้เอาไว้เสียบข้างหน้านะครับเป็นเกี่ยวกับใส่ขาซ้ายได้ขาซ้ายไม่มีแถมให้นะครับ ก็ยอมรับว่าไม่แถมขาซ้ายให้ ผม โอเคนะครับในกล่องก็ไม่มีอะไรละว่างเปล่า นะครับนี่ก็ที่แถมขาเนาะเสียบขาซ้าย นะครับสึกงานดีนะครับเป็นโลหะก็หลายชิ้นด้วยนะฮะ นะครับผมแล้วก็เป็น ตัว body ก็จะเป็น อะไรนะฮะเขาเรียกว่า ไนล่อนอย่างดีนะครับผมงานเนี้ยบ คุ้มค่าในการสะสม มากๆนะครับถ้าท่านชอบสะสมยิงแนวปืนเจลนะฮะ ก็ซื้อหาได้เลยครับ โอเคนะครับถ้าขายดีเดี๋ยวจะสั่งมาเยอะๆ <laughs> มีหลายสีด้วยมีสีเขียวสีทรายไม่ได้เอามาแต่เอาสีดำมาตรฐานมาก่อนเนาะโอเคนะครับตอนนี้ไม่มีอะไรก็ เดี๋ยวผมจะทำการ แมกกาซีนนี่ต้อง นะครับต้องนี่ฮะแกะ แกะตัวนี้ก็แกะยากนิดหน่อย ออกมานะครับแบตเตอรี่สาย เขียวสายออกมาเนาะ ครับเขาจะมี ขั้วแบตเตอรี่ให้ ก้อนเล็กนะฮะแต่ก็รู้สึกว่าเห็นว่าใช้งานได้ดี ได้นานอยู่นะครับ โอเคต้องชาร์จไว้ก่อนนะฮะแบตเตอรี่ โอเคปุ๊บใส่เข้าไปเลย นี่นะครับตัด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  ไม่มีขาซ้ายนะ <laughs> เลยตั้งไม่ได้เหมือนพวก sniper นะครับ เพราะว่าเป็นบีกันนี่จะมีขาซ้ายให้นี่เราซื้อหาได้ครับขาซ้ายมีหลายแบบตั้งแต่ราคาถูก จนราคาไม่ไม่แพงมากอันนี้ก็เปิดใส่ปืนเจลนะกระสุนเจลไม่ใช่ปืนเจลกระสุนเจลใส่นี่ฮะมันจะมี ปั่นมาโอเค เราก็แช่มานะฮะเนาะกระสุนเจลแล้วแต่รุ่นไหนก็ได้นะครับแต่ถ้ารุ่นเล็กๆนะฮะมันจะตามหลักมันท่อ รุ่นนี้เขาจะเป็นมาตรฐานเนาะเห็นทำรีวิวกัน ก็ถ้า เจ็ดจุดห้า มิลนะฮะมันจะออกไปลูกเดียวเลยฮะ แล้วก็ความแรงเยอะด้วยถ้าเป็นลูกเล็กมันจะออกไปสองลูกสามลูกบ้างเนี่ยประมาณนี้ความแรงก็ลดไปตามนั้น อันนี้นะครับเดี๋ยวเราเสียบไปนะครับจะออกมาตรงนี้นะนะครับ นะครับเป็นแม็กปั่น โอเคนะครับอ่าทดสอบไปเลยไม่มีอะไร ก็เล่นง่ายอยู่ฮะ ใส่เข้าไปตรงนี้นะนี่ลูกจะออกตรงนี้ครับแต่แม็กจะฝืดนะฮะ คือมันแน่นครับอ่าแน่นมากโอเคอันนี้ก็กดแล้วพับได้นะฮะเนี่ย นะครับเหมือน เอ็ม บี ศูนย์แปด เลยของ บี บี กัน เขาทำคล้ายๆกันอันนี้ก็เลื่อนได้นะครับผมเลื่อนพันท้ายนี่ก็ยกขึ้นได้ต้องขันน็อตนะฮะ ครับผมก็กล้องก็ก็พอส่องได้นะฮะนิดหน่อยใสๆเปลี่ยนได้ครับผม นะครับ ถือว่าโอเคนะฮะ ครับก็เปิดตัวไปเลยนะครับเรื่องราคานะฮะก็เดี๋ยววัดความแรงให้ ก็ราคาอยู่ที่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะฮะนี่คือพร้อมเล่นนะฮะมีครบหมดเนาะแล้วก็พร้อมส่งฟรีกระบอกใหญ่ก็น้ำหนักตามนั้นนะโปรโมชั่นเรามีสามโปรนะฮะโปรแรก รุ่นสิ้นปีเดือนนี้เลยนะครับผม โชคดีรับรางวัลที่หนึ่งไปเลยนะครับแล้วมีปลอบใจสอง สามแล้วก็ โปรที่ สองพัน บาทลดสิบ บาทโปรที่ สามพัน บาทสะสมหนึ่งแต้มครบสิบแต้มก็ รับของรางวัลฟรีไปนะฮะคือก็สะสมได้ตลอดถ้าไม่มีหมดอายุนะครับผมโปรสองกับโปรสามนะฮะโอเคนะครับไม่พูดพร่ำทำเพลงเดี๋ยวผมจะลองยิงนะฮะและนี่ก็เป็นคูปองให้ลูกค้าหนึ่งใบเนาะ เราก็ให้นี่นะฮะแดด <laughs> เริ่มมาแล้วผมว่า ต้องไม่ต้องรีบหน่อยโอเคนะครับวันนี้มาสายหน่อยนะฮะ โอเคก็คือโหลดกระสุนได้เลยมันจะโหลดนะฮะตัวนี้ฮะนะครับ เนี่ยมันจะโหลดไปแต่ยิงตอนแรกๆไม่ออกนะครับผม ยังไม่มานะฮะ ยิงไปสักพักครับประมาณ ต้องโหลดก่อน ตรงให้มันเยอะๆก่อนลูกมันจะไปรอประมาณสิบลูกครับประมาณนี้ นะครับมันคือสามารถค้างสไลด์ได้ดีมาก คือไม่ใช่ค้างสไลด์คืออ่าดึงมามันมันเบามากฮะไม่ไม่แข็งเท่าไหร่ ง่ายมาแล้วครับเห็นไหม ลูกแรกมาแล้วไม่ต้องเอาลงล็อกนะฮะ แอบโหมันแตกด้วยนะฮะมันเป็นได้โอเคแรงมากเห็นไหมสามารถล็อกได้นะฮะเนี่ยถ้าล็อกมาก็ไม่สามารถจะยิงได้โอเคนะฮะ ผมขึ้นไปเลย โอเคนี่ โอ้โหลำกล้องมันยาว ความแรงเท่าไหร่เอ่ย นี่แน่สามแปดสี่โอ้โหแรงมากนะฮะ ถือว่าน้องๆบีบีกันเลยฮะ ความแรง โอ้โหสี่ศูนย์สี่โอ้โห คือแรงเท่าแรงพ่อบีกันเลยโอ้โดนอะไรตกเลยแม่นมากทำไมสามศูนย์หนึ่ง ผมว่าเฉลี่ยสามร้อยกว่าแรงมาก น่าเล่นนะฮะสองแปดสี่ ครับ จุดเจ็ด นี่ครับสองสองสี่จุดสามนี่น่าจะเข้าระบบจริงละ นี่ครับสองเจ็ดหนึ่งจุดเก้า โอ้เฉลี่ยว่าผมว่าสองร้อยกว่านะ นะครับมาตรฐานเขามันยาว นะก็แม่นแม่นก็เราอยู่ที่เอ่อนี่เราครับอยู่ที่ การยิงของเรา โอ้โหไซโค้งด้วยเห็นไหมฮะ โอ้โหแตกเลยโอ้มันแรงสุดยอด โอ้โหกระจุยโอ้น่าสะสม นี่โอ้โหเกือบโดนไม่ได้ส่องกล้องนะไม่ได้จุนความแม่นมันจะโอ้โห เจ๋งเจ๋ง นี่โหแตก ปืนเจลไม่อันตรายเท่าไหร่ฮะอ่าโอเคนะครับ ก็ประมาณนี้ ลูกกระใส่ได้ประมาณน่าจะไม่เยอะเท่าไหร่นะฮะ นะครับรู้สึกว่าต้องดูว่าสามสิบสี่สิบนัดหรือประมาณโอเคนะครับก็สนใจทักมานะฮะราคาก็ไม่สูงฮะสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ ก็เอาไปเล่นสะสมได้สุดยอดฮะสไนเปอร์รุ่นท็อปที่สุดของปืนเจลนะครับ ก็เดี๋ยวพบกับสินค้าใหม่นะฮะก็ทักทางไลน์ครับสนใจสั่งซื้อเราจัดส่งทันทีนะครับแล้วก็ได้สินค้าคุณภาพจากร้านเราฮะเดี๋ยวจะมีสินค้าปืนเจลใหม่ๆมาแนะนำอีกครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับพบกับคลิปใหม่ๆครับ ครับสวัสดีครับพอดีคลิปยาวนะก็เลยตัดนะฮะอันนี้เป็นการตอนตอนก่อนเก็บเล่นนะฮะเสร็จปืนเจลไม่เหมือนปืนบีกันนะบีกันลูกเซรามิกแข็งมันจะไม่หดตัวนี่จะหดตัวอาจจะค้างอยู่ข้างในเป็นสิบกว่าลูกนี่มันจะทำให้หดมันจะตันได้นะครับผมว่าน่าจะ เขาก็แนะนำกันมาให้เอาออกเนาะเพราะว่าที่คนเล่นกันฮะก็กดตัวนี้ไปนะครับ ลูกตกมานะครับปกติแน่นๆครับลูกแมกกาซีนอ่าตกมาอย่างนี้ นะครับในนี้ก็จะมีเห็นไหมอ่าแล้วค่อยออกทีแต่ลูกตรงเนี้ยมันจะมี เนี่ยเราก็กดตรงนี้นะฮะลูกจะไหลมานะฮะ นะครับมันจะมีแง่งเล็กๆเนาะ ก็คงมองมองเห็นไม่ยากครับเนี่ยจะมีเหมือนกับมันล็อกไว้นะฮะแล้วก็กดนะครับอ่ากดแล้วลูกมันไหลออกมา เดี๋ยวผมกดก่อนไม่ให้ถนัด กด นี่ครับ จะไหลออกมาเลยเนี่ยเห็นไหมฮะ กดนะเนาะกดข้างในเนาะมันมันไม่ไม่ไม่แข็งฮะอ่อนๆด้วยนะครับเนี่ยจะไหลออกมาเยอะเลยครับ ครับไหลออกมาเนี่ย ต้องออกก่อนนะครับเพราะว่านั้นค้างไว้มันจะหดตัวหรือว่าทำให้ตันได้นะฮะ มันมีเต็มเป็นลำกล้องนะฮะเต็มในข้างใน เป็นปกตินะครับนะก็ปืนเจลรุ่นท็อปของ ปืนเจลนะฮะเดี๋ยวผมขอยิงทิ้งสักคนครับไม่มี อ่าไม่มีแล้วครับโอเคประมาณนี้ครับ ก็จบกระบวนการเนาะเราก็สามารถเอาลูกออกได้โอเคนะครับ แล้วก็เทออกไปลูกอะไรก็ว่าไปตามเก็บไว้ก่อนไว้ยิงใหม่ นะครับ ประมาณนี้อ่าครับกดมันมันล็อกไว้ตอนแมกกาซีนเข้าเนาะโอเคนะครับผมอ่าเดี๋ยวพบกับคลิปใหม่นะครับ สวัสดีครับ